มีหวังได้ด้วย
ในเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับ เราอยากจะยกตัวอย่างนะครับการสร้างความเข้มแข็งด้วยตนเองมันเป็นหนึ่งในหลายๆพื้นที่เป็นร้อยแห่งแล้วนะครับวันนี้ที่เราพยายามขับเคลื่อนอยู่ประชาชนร่วมมือกันเองอันนี้ เป็นตามแนวทางที่เราเรียกว่าการระเบิดจากข้างใน นะครับระเบิดจากภายในของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมเคยกล่าวไปแล้ว วันนี้ที่โรงเรียนศรีแสงธรรมจังหวัดอุบลราชธานี มีพระครูวิมลปัญญาคุณ เจ้าวาดวัดป่าศรีแสงธรรมนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนและนำ แนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เพื่อพึ่งพาตนเองในเรื่องพลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ ได้มีการนำโซลาร์เซลล์มาใช้ สามารถช่วยลดค่าไฟฟ้าลงได้จาก หกพัน บาทต่อเดือน เหลือเพียง สี่สิบ บาทต่อเดือนลดไปเยอะนะครับแต่ต้องทำจริงจังอ่ะนะ และได้มีการขยายผลเป็นโครงการสู้ภัยแล้ง จะทำระบบสูบน้ำด้วยพลังแสงอาทิตย์นะครับตอนนี้เราทำได้แล้วแต่มันสำคัญจะมีน้ำให้สูบหรือเปล่านั่นแหละย้อนกลับไปดูที่ว่าน้ำต้นทุนยังไงรักษาป่ายังไงคิดให้มันเป็นระบบแบบนี้ ถ้าทำทุกอย่างอันนี้ทำดีทำดีบางอันทำไม่ดีตรงกลางตรงปลายมันก็ไปไม่ถึงนะ ผมยกอย่างให้ดูนะครับหลายเรื่องที่ท่านทำไว้ก็คือ จะทำระบบสูบน้ำระบบประปาหมู่บ้านแล้วก็สำคัญก็คือเยาวชนนะครับมีการฝึกฝนเด็กม.ปลาย ให้มีทักษะในการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ได้เองด้วยนะครับภาครัฐก็ต้องคิดทำต่อไปช่วยเหลือเขานะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เรื่องต่อไปคือเรื่องการรับซื้อไฟฟ้าจากภาคครัวเรือน ซึ่งจะทำให้สามารถสร้างรายได้จากหลังคาของตัวเองนะที่ดินของตัวเองได้ นะจะได้มีรายได้มีความอยู่ที่ดีขึ้นแต่ต้องคำนึงถึงในเรื่องของการรับซื้อด้วยปริมาณรับซื้อมากไปหรือเปล่าตามสัดส่วนของ อะไรล่ะ แผน พี ดี พี พลังงานนะครับพลังงานจากแก๊สจากน้ำมันพลังงานจากพลังงานทดแทนแล้วก็คำนึงถึง อะไรล่ะคำนึงถึง สายส่งด้วยนะครับวันนี้เรามีเพียงพอหรือยังทุกพื้นที่หรือยังถ้ายังไม่มีมันก็ขายไม่ได้ก็เอาใช้ในพื้นที่ก่อนอย่างที่วัดเมื่อกี้สักครู่นะครับวัดป่าศรีธรรมทำอยู่ อย่ามุ่งหวังแต่ขายแต่เพียงอย่างเดียวถ้าใช้ทุกที่มันก็เลี้ยงตัวเองได้ประหยัดไม่ต้องไป ใช้ไฟหลวงหลวงก็ไม่ต้องไปสร้างโรงงานเยอะๆถ้าทุกคนมีแหล่งพลังงานเล็กๆอยู่ตามหมู่บ้านนะคือวันนี้มองเป็นธุรกิจไปทั้งหมดเลยนะอยากขายขายเอาเงินอย่างเดียวไม่ได้มันลงทุนเยอะนะครับลงทุนสูงพอสมควรเรื่องแผงโซลาร์เซลล์เรื่อง อะไรก็แล้วแต่มันค่อนข้างแพงนะแล้วก็ผลตอบแทนระยะยาวนะครับอันนี้ท่านก็มุ่งหวังแต่เพียงจะทำแล้วก็จะ ขายไฟ ทำไมท่านไม่คิดว่าจะทำเองใช้ในบ้านใช้ในชุมชน นะแล้วเราก็รัฐบาลก็ได้ส่งเสริมการทำโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์เองในประเทศให้มากขึ้นราคาถูกลงเนี่ยมันต้องไปแบบนี้คู่กันนะถ้าทุกคนมุ่งแต่ขายขายขายนี่เฉพาะไฟไฟอย่างเดียวนะหลายอย่างก็จะขายขายอีก มันไปไม่ไหวหรอกรัฐบาลก็ลำบากนะ เรื่องการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์นะครับก็ขอให้เป็นพลังงานสะอาดนะ